เอาตายแล้วศิลปินฉัน นายจะไปไหน เฮ้ยแล้วมันเดินไปจะถึงตรงนั้นอยู่แล้วรถเอ๋จอดไหนอะ ให้เอาไปไว้เก็บไว้ที่รถ
ข้างนอกค่ะ โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวมันหยดแม็กมันหยด
เฮ้ยเอาวางไว้เลยวางไว้เลย
ไม่ไม่ไม่ถ่ายเฉย แม็ก
ย้อนแสง
ไม่ยังบอกเขาไม่ร้อนก่อน
อายกรีด
ไม่ย้อนแล้วไปร่มไหมอ่ะ
บีด้วยอ่ะ
พี่ทวีค่ะ
แม็กแม็กไม่บอกเขาเรื่อง
พี่ติ่งพี่แดง
มา
พี่แบงค์มาด้วยนะวันเสาร์อะ
เหรอ
ต่อข่าวเนี่ย ไปไหนอ่ะ เขาดูของของใครอ่ะ ไปดูเด็กเขาของใครจริง
อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวนะ เฮ้ย เกลือ ลืมของก็มาอะไรเนี่ยโอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อน
โอ้ดีไม่ติดตามมาซ้ำ
คือเดี๋ยวนะ จะถ่ายแบบปลาปลาก็ไม่สำเร็จ
เดี๋ยวถ่าย ว่ามันจะเร็วมากเลย มันจะตื่นเต้น ตื่นเต้นกับเราเนอะ
อ่านด้วยนะที่แปะๆน่ะ
ผมไม่อ่านที่แปลกๆเลยวะ
อ่านแล้ว อ่านยังไม่หมดนะ เฮ้ย ชิมบัญชัยกันชัยแน่ๆร้องไม่ได้
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
โอ้ยแสง
เปิด ไอ เอส โอ เพิ่มขึ้น
นี้เพลงนี้เล่นได้
เพลงไหนอะ
ไม่รู้นะ
เพลงไหนนะ
มีคนไลค์ของอ้าว
เฮ้
โอ้ย
ย มันมีโน้ตตรงนั้นด้วยเหรอ
ไม่มี
ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มีเธอ
เฮ้ยของใหม่ไม่
จริงจังกับจริงจังกับเดี๋ยวมีเพลงอะไรอีกไหมเนี่ย
จำแล้ว คือคืออะไร
เพลงอะไรดีเนาะขอเพลงรักเธอของพี่
เฮ้ยความจริง
โจ
พี่เยอะเลย มาเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังเลยครับ
เพลงใคร
ดีใจจังเลยอ่ะ คือกีตาร์คอยาวๆเล่นแล้ว
กีตาร์คอยาว กีตาร์คอยาวๆเอานั่งเลยเอาเราจะ
นะจริงจัง เอาแล้วไง
นั่งแล้วฉันก็ต้องนั่งด้วย
เดี๋ยวขอทวนคอร์ดก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเราทำสบายเราเวลาเยอะ
ใช่
รถทุกคนวางของ
นี่เอาไอ้นั่นเปิดไว้ข้างหน้าดิ
เปิดไปข้างหน้า
ของกีตาร์น่ะ
ฮะ อะไรนะ
กระเป๋าเหรอคะ
กระเป๋ากีตาร์เหรอไว้ข้างหน้า
อ๋อ
เอามาวางข้างหน้ามาวางข้างหน้า
อ๋อเออเผื่อเผื่อจะมีใครมาหยอด
เออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไปเรียกคนมา
นี่
เออแล้วหยอดตังค์ด้วยเปิดหมวก
เดี๋ยวไปเรียกนั่นน่ะแฟนคลับพวกนั้นน่ะ
เอาหมวกรองเออแล้วใส่เอาไว้ข้างหน้าเขาต้องเปิดกระเป๋าเขาต้องเปิดกระเป๋าแล้ว
แฟนคลับเอไปแล้วเมื่อกี้เยอะๆอ่ะ เปิดกระเป๋า
เดี๋ยวอันนี้มันหลุดนะ
ก็เปิด นั่นแหละเปิด
มีปิ๊กอยู่ในนั้นด้วยอะค่ะ
จริงเหรอครับ
ซื้อมาพริกด้วย
อยู่ในในปิ๊ก
ครบทุกอย่างแหละขาดคนร้องตอนนั้นอะ
ใช่
อ่าใครเมตตาก็
เดี๋ยวอันนี้อันนี้ชัวร์กว่า
สมทบทุนเอ่อ pocket money ได้นะคะ
อันนี้ชัวร์ที่เล่น ได้เลย
เพลงอะไรวะ เพลงนี้ใช่ไหม
เพลงที่ไม่ได้เล่นไงที่พี่บอกว่าค้างไว้อะ
นั่งแล้วนะ
นั่งเลยไหมล่ะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วมันเมื่อย
ร้องเมื่อไหร่บอกด้วย พี่พี่อ้ำมาให้พี่ช่วยถืออะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตุ๊กอ้ำได้ อ้ำขี้เกียจถ่ายแล้วด้วย
เพลงนี้ลงได้ไง
มันเพลงอะไรจ๊ะ
เพลงใน ไอ จี ที่แม็กไม่ได้ร้องต่อ
อ๋อ
ดวงจันทร์ดวงนี้ช่วยบอกฉันที ตอนนี้เธอเป็นเช่นไรนะ ดวงน้อยช่วยบอกฉันสักหน่อย ว่าเธอสบายหรือไร จากไปไม่ได้เจอ จากเธอไปไม่นานหัวใจ ก็คิดถึง จากวันที่ได้เจอ จากคนไม่คุ้นเคยก็กลายเป็นลึกซึ้ง ตอนนั้นไม่เป็นไร หากเราจะต้องไกลไม่เคยจะคิดถึง แต่ตอนนี้เพิ่งเข้าใจ ว่ามันเปล่าเปลี่ยวใจเพิ่งคิดคำหนึ่ง
พี่เหินเดินมา
โอ้เธอ ดวงจันทร์ นี้ ช่วยบอกฉันที
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ รออยู่เนี่ย
จริงปะเนี่ย
จริงอุ๊ย